อันนี้เนี่ยเป็นแม่คนหนึ่งใช่ไหมต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงแบบลูกอ่ะ จะดำเนินชีวิตแนว วันข้างหน้า จะต้องมีการศึกษาแม่ก็รู้แต่อย่างนี้แม่ไม่รู้ว่าที่แม่ทำเนี่ยมันเป็นความดีมันเป็น ที่สังคม เชื่อว่าเป็นความดีอะไรแม่ไม่เคยรู้เลยค่ะ นอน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 ลูกนอน แม่เนี่ยเป็นคนที่ มันเป็นยังไงไม่รู้นะเห็นเด็กอ่ะแม่ก็แบบสงสารอ่ะแม่ก็อยากจะเรียนเขาอะไรอย่างเงี้ยอยากจะให้ชีวิตเขาอ่ะมันดีอะไรอย่างงี้ไงแม่เห็นว่าชีวิตอ่ะทุกชีวิตอ่ะมันสำคัญอ่ะเพราะว่าคนเราเกิดมาเพื่อจะมีชีวิตใช่ไหมค่ะในเมื่อเด็กพวกนี้เกิดมาก็อยากจะมีชีวิตเหมือนกันแต่ถ้าเราไม่มีโอกาสเราไม่ได้ดูแลเขาไม่ได้ ช่วยเหลือเขาอ่ะเขาจะโตมาอยาก ชีวิตไม่สมบูรณ์อะไรอย่างนี้ไงถ้าไม่มีพ่อไม่มีแม่ที่จะคอยดูแลที่จะให้คำแนะนำที่จะ สั่งสอนอะไรอย่างเงี้ยเด็กก็จะโตมาแบบไร้ค่าไร้ประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย ตัดสินใจว่าจะเป็นอะไรอ่ะดา ฮะ จะเป็นหมอ ค่ะ ถ้าจะเป็นหมอก็ลูกก็ต้องมีความอดทนสูงนะ แม่ก็ต้องสอนด้วยยังไม่พอแม่ก็ต้องประพฤติปฏิบัติให้เขาเห็นด้วยเพราะว่าไม่ใช่ว่าโอ้เราพูดแต่โอ้ลูกทำอย่างนี้ทำอย่างนี้เราก็ทำไม่ดีก็เป็นตัวอย่างไม่ดีให้กับลูกเราจะเป็นแม่ที่ดีไม่ได้ เพราะฉะนั้นแม่ก็ต้องทำด้วยแล้วก็สอนด้วย เพราะว่าแม่ก็เคยบอกเด็กๆว่านะลูกนะ เนี่ยเราทำงานเนี่ยเราก็อย่าเห็นแต่เงิน
อืม
อย่างว่าอย่าคิดแต่ว่าโอ้อยากจะได้เงินเดือนอยากจะได้เงินเดือนแพงๆอยากจะอันนั้นแต่เงินใช่ไหม
อืม
เพราะว่าแม่ก็บอกเขาว่าน้ำใจนั่นแหละน้ำใจเนี่ยมันแพงมากดูซิอย่างเราอยู่ทุกวันเนี่ยคนที่มีน้ำใจอ่ะที่มา
อืม
ให้กับเราตรงเนี้ย
อืมครับ
ด้วยลูกก็มีที่อยู่ เรามีอาหารกินแล้วก็ลูกก็ได้เรียนหนังสืออันเนี้ย
อืม
พ่อมาจากน้ำใจของ
อืม
ทุกๆคนนั่นแหละแม่ก็บอกเขาเพราะว่าน้ำใจนี่มันแพงมาก
อืม อืม
เราซื้อด้วยเงินซื้อด้วยไม่ได้น้ำใจอ่ะ
อืม
แต่ให้กับฟรีๆให้ได้
อืม
<laughs> น้ำใจอ่ะ
คนคุณค่าคนคนคน